ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง AIA ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ห้างทุกวันนี้นะครับ สารพัดมีอยู่ในห้าง ไหนจะโบลิ่ง ไหนจะโรงหนัง ไหนจะร้านอาหารไหนจะสถานบันเทิงโอ้ สารพัด โรงหนังบางแห่งนะครับ ก็มีสารพัดอย่างอยู่ในโรง ไหนจะมีห้าง ไหนจะมีร้านอาหาร ยัวเยี่ยไปหมด เอ๊ะ เหตุเกิดในห้าง ใครจะรับผิด วันนี้ คนหัวหมอขอเสนอเรื่อง ห้างไม่ผิดนะเชิญรับชมครับ
เดินดีๆพี่เดินดี
นั่นแน่คู่นี้ไปสวีทกันมาเมื่อวานใช่ไหมล่ะดูแลทางต๊อกแต๊กไม่ไหวเลยเนี่ย
ก็เมื่อวานแอมกับพี่ต๊อกแต๊กเนี่ยไปดูหนังรอบดึกกันมา
เหรอ
พอดูหนังแล้วเราก็อินแบบในหนังอ่ะเราก็อยากจะทำแบบในหนังบ้างแต่พอออกจากห้างเท่านั้นแหละทำบันไดทางออกมันมืดอ่ะผมก็เลยก้าวพลาดตกบันไดขาเจ็บเลยเนี่ย
โอ้โห แล้วคุณต๊อกแต๊กเป็นยังไงมากหรือเปล่าคะดูซิสวีทหวานแหววนี่นะไม่ดูอายุซะเลยแล้วก็พลาดตกบันไดลงมาอุ้ยน้องชะไหนนี่อยากจะขำ
ชื่ออะไรนะ
น้องชะไหน
โถ่ยนงวัดไหนเนี่ย
โอ๊ย
แหมคุยอย่างนี้ไม่เกรงใจจอมเลย
จอมอะไรเนี่ย
จอมปลวกนี่นะ
ว่าแล้วเชียว
แล้วนี่คุณต้องแก๊กนัดให้ผมมาทำไมครับเนี่ยเพราะว่าผมไม่มีเวลาพอนะผมต้องไปดูแลห่าง อ๋อใช่ผมต้องไปดูแลห่าง ผมต้องไปดูแลห้าง
มีอย่างที่ไหนอ่ะโทรดูดิหนังยังไม่จบเลยบ้าเปล่าปิดไฟแล้ว
ใช่
ถ้าเราเดินออกมาเนี่ยเราก็พลาดตกบันไดขาเจ็บใครรับผิดชอบ
ใช่ คุณจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลมาเดี๋ยวนี้
ผมคงจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกคุณไม่ได้นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นความบกพร่องของคุณ ทางห้าง ทางห้างของเราคงจะรับผิดชอบไม่ได้นะครับ
คุณต้องรับผิดชอบ
ผมรับผิดชอบไม่ได้นะครับคุณประมาทเลินเล่อเอง
เฮ้ยต้องรับผิดชอบ
ปรึกษาอาจารย์ประมาณเลยอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โหดูที่เนี่ย
คือเขาไปดูหนังในห้าง แล้วก็ตกบันไดห้างเนี่ย ทางห้างก็ไม่สามารถจะรับผิดชอบได้
เดินตกบันไดห้างบาดเจ็บเองจะให้ห้างรับผิดชอบ
ครับผม
คงไม่ได้ละมั้ง ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
เปร หัวหมอสุด
มาเลย ไหนใครตกบันได
ผมครับ
เดินซุ่มซ่ามมาดูตามหาตาเหลือใจก็รับผิดชอบได้ไง
ผมไปใช้บริการในโรงหนังข้างล่างปิดไฟทางบันไดเดินนะครับมืดมองไม่เห็นเลยครับ
ทางเดินที่ต้องมีไฟสว่างนี่ปิดไฟมืด
มืดต้องตื่นเลยครับ
มองเห็นจุดเกิดอุบัติเหตุ
ตกบันไดขาเจ็บ
ทำแบบนี้ข้อกฎหมายตอน
ยังไงครับอาจารย์
นี่ เราเป็นเจ้าของห้างปิดไฟทางเดินซะมืดสนิทจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ห้างต้องรับผิดชอบเข้าใจไหม
คำชวน ใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ